สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CT Music Shop นะครับ วันนี้ผมมีกีตาร์มานำเสนอนะครับ เป็นกีตาร์ยี่ห้อ Vintage นะครับ กีตาร์นี้เป็นแบรนด์ของประเทศอังกฤษนะครับ ก็เห็นคร่าวๆว่าเป็นทรง Les Paul แผ่นคุ้นหน้าคุ้นตาดี แต่บางคนอาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับ แบรนด์ Vintage เท่าไหร่นะครับ ผมเลย เอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ กีตาร์ตัวนี้ยี่ห้อ Vintage ชื่อรุ่นนะครับ V100CS นะครับ ถือว่าเป็นกีตาร์ที่ราคาไม่แรงแล้วก็คุ้มราคามากเลยครับ มาดูสเปคคร่าวๆก่อนนะครับ สเปคก็ปกตินะครับ body เป็นมะฮอกกานีนะครับ แปะด้วยเห็นไหมครับจะมี flame ตรงหน้า แปะด้วย frame maple นะครับ เป็น maple top แล้วก็ volume 2 volume นะครับ โทน 2 โทน selector 3 ทาง humbucking 2 humbucking นะครับ คอก็เป็นมะฮอกกานีด้วยครับ แปะด้วย fingerboard rosewood นะครับ ลูกบิดก็ เป็นวินเทจนะครับปกติ จุดเด่นของกีตาร์แบรนด์วินเทจนะครับ คือ น่าจะเรื่องของการ limit นะครับ ที่เขาทำ limit ออกมาได้ดีทีเดียวเลยนะครับ และดู การ limit เขาแล้วก็มี frame สวยงามมากเลยนะครับ part อะไหล่ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ part อะไหล่นี่ มาจากพวก Wilkinson เลยนะครับ เป็นของ Wilkinson เป็นผู้ร่วมออกแบบกีตาร์แบรนด์นี้ด้วยนะครับ ทำให้เชื่อถือได้ในเรื่อง part อะไหล่แล้วก็ bridge ต่างๆนะครับ Wilkinson เป็น คนออกแบบให้ โอเคครับ เรามาลองฟังเสียงก่อนเลยนะครับ เริ่มจากเสียง clean นะครับ เริ่มจากตัว bridge นะครับ ตัว bridge ก็จะให้เสียงออกมา ผมว่าหนาๆคมๆนะครับ ถือว่าแล้วก็ไม่แหลมจนบาดหูเกินไปนะฮะ โอเค เรามาฟังเป็นตัว neck ต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะให้เสียงออกมาหนาๆนวลๆนะครับ ตามสไตล์ character ของกีตาร์ Les Paul นะครับ ถือว่า ทำ character มาได้ดีมากนะครับกีตาร์ตัวนี้ โอเค เรามาลองฟังตัวผสมกันนะครับ โอเคครับ ตัวผสมก็ ให้แน่นอนครับมันเป็น humbucking 2 hum ผสมกันนะครับ ก็จะตัวนี้ก็จะมีย่านแหลมตัวนี้ก็มีย่านทุ้มเยอะพอมาผสมกันก็ มันเหมือนกับเสียงแหลม แล้วก็ย่านนวลมาผสมกันถือว่า balance ดีมากเลยครับ เป็น character ที่ลงตัวมากเลย ถือว่าปรับได้กว้างมากเลยนะครับ โอเค ต่อไปเรามาฟังเป็นเสียงแตกเป็น overdrive กัน ดูนะครับ เริ่มที่ตัว bridge นะครับ โอเคครับ ลองฟังตัวนี้ดูนะฮะ ตัวบนนี่ผมชอบเลยครับ character มัน อ้วนๆครับ ตามสไตล์เลยพอแล้วเนื้อมันอุ่นเนื้อมันนุ่มดีนะ โอเคครับลองฟังตัวผสมดูนะ ก็ตัวผสมก็จัด balance ได้ดีทีเดียวนะครับ โอเคครับต่อมาฟังเป็นเสียง distortion ดูนะครับ เริ่มจากตัว bridge นะครับ โอเคครับต่อมาฟังเป็นตัว neck ดูนะ ครับลองเป็นแก๊กผสมดูนะครับ โอเคครับ ก็ รวมๆแล้วกีตาร์ตัวนี้เนี่ยเป็นกีตาร์ที่ ดีมากๆเลยนะครับ เป็นทรงเลสพอลที่ มี ดีไซน์เป็น relic กีตาร์นะครับ แล้วก็ วินเทจ คนอาจจะแบบคนที่ชอบการ relic แล้วก็ชอบทรงเลสพอลและชอบ frame อย่างนี้ก็อาจจะถูกใจก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นกีตาร์ที่ดีมาก แล้วก็สัมผัสก็ดีมากๆเลยครับ เล่นง่ายนะครับ คอไม่ใหญ่มากนะครับ ถือว่าเป็นกีตาร์ที่ดีกีตาร์ตัวหนึ่งเลยครับ โอเคครับ ก็สนใจกีตาร์ตัวนี้ก็สอบถามได้ที่ CT Music Shop นะครับ หรือตัวแทนจำหน่ายนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ